อ่ะโอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Paladins ทุกคนนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ loadout ของแชมเปี้ยนที่ชื่อว่า Evie ฮะ
Evie.
เป็น loadout สาย Blink Heal นะครับ ก็ Blink Heal ก็หมายความว่าเวลาเรา Blink นะฮะ เราจะ Heal ตัวเองนะครับ 300 นะฮะนะใบแรกนะครับ Flicker นะฮะ Heal ตัวเอง 300 นะครับ ทุกครั้งที่ Blink นะครับ ใบที่ 2 ครับ Teleport ฮะเป็นเลเวล2นะครับที่ผมใส่ไว้ก็คือ Blink เพิ่มระยะการ Blink นะครับ 50%ครับให้เราได้ Blink ไกลขึ้นอีก 50%ครับ ใบที่ 3 ครับ Wormhole ฮะสำหรับใบนี้นะครับจะมีความสามารถพิเศษอยู่เมื่อเรา blink ครั้งแรกเข้าไป สมมุติเรา blink ไปข้างหน้าครั้งหนึ่งนะครับแล้วเรามีเวลาอีก 6 วิฮะอีก 6 วิในนี้นะครับคือผมตั้งไว้ในเลเวล3นะครับมันเลย 6 วินะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้เราจะ blink กลับมาภายในกี่วินะครับก็คือเรา blink ไปข้างหน้าปุ๊บแล้วมีระยะเวลาที่ผมสมมุติ 6 วินะฮะ ในระยะเวลา 6 วิเราสามารถ blink กลับคือกด Q หรือกด skill blink อีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับมาที่เดิมฮะเป็นการ blink 2ครั้งนั่นเอง ซึ่งเราก็จะมา combo กับการ์ดใบแรกที่ชื่อว่า Flicker นะฮะทำให้เราได้ HP 2 รอบนั่นเองนะครับ ก็คือได้ HP เป็น 600 นะฮะ ใบที่ 4 ครับ เมื่อเราแช่แข็งตัวเองฮะจะเพิ่ม HP ของเรา 100 นะครับ ใบนี้ก็เหมือนกับเอาไว้เอาตัวรอดนั่นเองนะครับ เมื่อเราแข็งตัวเราจะฮิวตัวเองครับ 100 ซึ่งมันอาจจะไม่เยอะมากมายนะฮะ แต่เราเน้นเป็นสาย blink heal นั่นเองนะครับ ก็คือแช่แข็งตัวเองแล้วฟื้นเลือดขึ้นมานิดหน่อยฮะเราก็รีบ blink ออกไปนะครับ เราจะได้ HP ขึ้นมาอีก 300 นั่นเองนะฮะใบที่ 5 ครับใบสุดท้ายนะครับ เมื่อเราจัดการศัตรูไปเราจะลด cooldown ลง 10%นะครับ ก็ทำให้เราได้มีโอกาส blink เร็วขึ้นนะครับ เพราะ Evie ไอเทมก็ออกลด cooldown อยู่แล้วใช่ไหม ก็มาเอาไอ้ตรงนี้เสริมอีก 10%ก็น่าจะมีส่วนอะไรอีกนิดหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในโหมด training แล้วกันนะฮะ ว่า Blink Heal นี้มีอะไรดีบ้างนะ โอเคครับมากันในโหมด training นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดู skill การ์ด Blink Heal ของเรากันแล้วกันนะฮะ ยังไงเดี๋ยวผมขออธิบาย skill เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับว่า Evie นี้มีความสามารถยังไงบ้างนะครับสำหรับ skill แรกนะฮะ Ice Staff นะครับก็คือยิง damage ปกติไปฮะ930 ครับ ทุกๆวินาทีนะฮะก็ยิงได้วิละ 1 นัดนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ930 ครับ แต่ความสามารถพิเศษของ skill Ice Staff นะครับก็คือเมื่อเรากดแช่แข็งตัวเองครับจะเห็น วงสีฟ้าๆใช่ไหมครับ มันจะทำให้ศัตรู slow ฮะ เราจะได้ damage เพิ่มเติมครับ จาก 930 เป็น 1,209 ฮะ 1,209 มากันที่ skill ที่ 2 ครับ skill ที่ 2 Ice Block นะฮะ เมื่อเรากดคลิกขวาครับจะมีออร่าฟ้าๆนะครับ เมื่อศัตรูโดนออร่าฟ้าๆอันนี้ฮะจะ slow นะครับ เป็นระยะเวลา 2 วินาทีนะครับและในระยะเวลา 2 วินาทีฮะ เมื่อเรายิง Ice Staff เข้าไปนะฮะ ก็จะทำให้ได้ damage เพิ่มเติมครับ เป็น 1,209 ฮะ skill ที่ 3 ครับ skill กด F ฮะ เป็น skill หลบหนีครับ ที่ชื่อว่า Soar นะฮะ เอาออกเสียงผิดช่างมันแล้วกันนะฮะ <laughs> ทำให้เราบินอยู่บนท้องฟ้าไปตรงไหนก็ได้ครับ เป็นระยะเวลา 2 วินาทีนะครับ อันนี้คือยังไม่รวมการ์ดนะครับ skill ที่ 4 ครับ Blink ฮะ เมื่อเรากด Q ครับ จะ teleport ไปในตำแหน่งที่ต้องการได้นะครับ แล้วเมื่อ Blink นะฮะ จะเพิ่ม damage ครับ อีก 30% ฮะ เป็นระยะเวลา 4 วินาทีฮะ หลังจากใช้ Blink นะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ปุ๊บ นั่นนะฮะ เห็นไหมฮะ แค่ Blink ปุ๊บ ก็ได้ damage เพิ่มเติมเหมือนใช้ Ice Block เลยนะฮะ แล้วสมมุติว่าเราเอามา combo กัน Ice Block ปุ๊บ Blink ปุ๊บ ปุ้งเข้าไปเป็น 1,488 นะฮะ skill สุดท้ายครับ Ice Storm ครับ เมื่อเราใช้ Ultimate นั่นเองนะฮะ ใช้ปุ๊บนะฮะ จะ Ice Storm เนี่ยจะอยู่ได้ 4 วินาที และจะทำ damage 40 นะฮะ ทุกๆ second ทุกๆ 0.5 วินาทีฮะ พร้อมทั้ง slow และติด Cripple ด้วยนะครับ Cripple คือทำให้เป้าหมายกด F ไม่ได้นั่นเองนะฮะ กด skill หลบหนีไม่ได้นะฮะ แต่ skill อื่นๆยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังโจมตีเราได้ปกติฮะ ก็วิธีการใช้ skill นี้นะครับ ส่วนมากผมเห็นว่ากดไปปุ๊บ แล้วก็คือในระหว่างเนี้ยเราสามารถยิงได้ฟรีเลยฮะ เพราะศัตรูไม่สามารถกด F หนีได้นะ นั่นเองนะครับ หรือจะเอาไว้หนีก็ได้นะฮะ อ่ะโอเคครับมาดูกันที่การ์ดครับ การ์ดใบแรกครับผมเป็น Flicker ฮะทำให้ heal ตัวเอง 300 นะครับผมอ่ะ Flicker heal ตัวเอง 300 นะฮะอ่ะเมื่อเราใช้ blink ครับจะ heal เองฮะ300 ครับ blink กลับก็ได้อีก 300 ครับอ่ะการ์ดจะแสดงผลทุกครั้งที่เรา blink นะฮะการ์ดใบที่ 2 ครับเพิ่มระยะการ blink ครับ 50%ครับ ตรงนี้เพิ่ม 50 ก็ได้ถึง เอาเป็นจากตรงบันไดแล้วกันนะฮะ 50% ได้ถึงไหนฮะนี่คือสุดของผมแล้วนะปุ๊บนะฮะก็ออกมาราวๆประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้แต่ถ้าเราลองใช้เป็นการ์ด basic ดูที่ไม่เพิ่มระยะการ blink นะฮะอันนี้ไม่เพิ่มระยะการ blink นะครับ 50% ลองดูว่าถึงไหนฮะ มันไม่ถึงบันไดฮะ 50% เพิ่มมาเยอะพอสมควรครับจากตรงบันไดตรงเนี้ย นะฮะมาถึงตรงนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็ 50% ไกลนะ พอสมควรเลยแหละ การ์ดใบที่ 3 ครับ Wormhole นะฮะทำให้เราสามารถ blink ไป blink มาได้ครับ สมมุติเรา blink ไปข้างหน้าแล้วนะครับปุ๊บนะครับ เมื่อเรากด Q อีกครั้งฮะจะไปใน ที่ที่เรา blink ไปก่อนหน้า เรา blink มานะฮะ งงไหม <laughs> blink ไปก่อนหน้าเรา blink มานั่นเองก็คือเหมือนกับการ blink ไป blink กลับฮะสมมุติเรา blink มาตรงนี้ครับปุ๊บ แล้วเราจะ blink ไปตรงนี้ต่อนะฮะสมมุติว่าเรากดตรงนี้ฮะแต่มันก็จะมาตรงนี้ครับ ใบที่ 4 ครับ เมื่อเราสร้าง Ice Block ครับจะ heal ตัวเอง 100 ฮะปั๊บเข้าไป 100 พอดีฮะแล้วก็พอดีกับ อี bottle ของผมฮะออกจาก bottle แล้วมัน heal ตัวเองพอดีฮะ ก็ heal ตัวเองขึ้นมา 100 ไม่เยอะนะฮะ สำหรับใครที่ถามว่าเมื่อเราสร้าง Ice Block ปุ๊บเราจะ blink ไปยังไง ซึ่งตอนนี้มันเป็นเปลี่ยนแล้วฮะเราไม่สามารถ blink ได้ฮะการ์ดใบสุดท้ายครับ เมื่อจัดการศัตรูครับจะลด cooldown ลง 10%กับการ์ดใบนี้ผมว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าไม่มี item มาช่วยเสริมครับถ้า item ช่วยเสริมอีก 30-40% นะฮะมันก็จะยังพอเห็นผลบ้างครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันฮะว่า 10% มันจะเห็นผลอะไรมากไหมฮะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ อะไร cooldown เยอะสุด Ice Block แล้วกันนะฮะ Ice Block cooldown ปุ๊บก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ฮะ นะฮะไม่เห็นผลเท่าไหร่ครับ เพราะว่า 10% มันน้อยไปนะฮะ อ่ะโอเคสำหรับเซตการ์ดผมก็น่าจะประมาณนี้ฮะ ก็ไป combo กับ item เอาละกันนะครับ เพื่อลด cooldown นะฮะ จะทำให้เราลด cooldown เยอะขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับการรีวิวการ์ดเดี๋ยวขอพักไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ไปดูในโหมด สถานการณ์จริงครับว่าการ์ดเซตการ์ดของผมมันใช้งานได้ดีแค่ไหนนะฮะ อ่ะโอเคครับผมมากันในเซต Blink Heal นะฮะ ก็เป็นเซตที่สามารถ Blink ไป Blink มาแล้วก็ Heal ตัวเองนะครับ ครั้งละ 300 ฮะบิว Blink 2 ครั้งก็ 600 นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวมาลองเซตนี้ดูฮะว่าเกิดไม่เกิดยังไงฝั่งเรานะครับมี tanker ฮะเป็นมาโคะนะฮะแล้วก็มี heal นะครับเป็นหญิงนะครับ ฝั่งนู้นก็เช่นกันมี heal 1 tank 1นะฮะ เป้าหมายของผมน่าจะเป็นแคทซี่นะครับ แล้วก็เอนด็อกแล้วก็วิกทอร์นะฮะไม่ก็วิกเตอร์นะครับ ก็อย่าดราม่ากันเนาะวิกอะไรก็แล้วแต่นะฮะ <laughs> อ่ะโอเคฮะ
Another one.
ก็ออกเป็นเกราะก่อนแล้วกันครับ เพื่อป้องกันตัวเองครับ เพื่อให้ตัวเอง blink เข้าไป kill ได้ง่ายๆนะฮะ โอเค รู้สึกว่า skin ผมสีฟ้ามันเอ้ย skin ผมสีขาวนะฮะมันจะ bug อยู่หรือเปล่าตอนนี้ผมใส่ผมสีขาวแต่มันสีฟ้า ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปนั่นนะฮะตาวิกอยู่ตรงนั้นหนึ่งคนนี่ฮะสองคนเลย โดนไปหนึ่งฮะ อีกคนหนึ่งอยู่นี่ ไม่ได้ แป๊บหนึ่ง ได้ไปฮะ ตรงนี้มีเมลดัมบ้า เมลดัมบ้า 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 เรียบร้อย เต่า เต่า ปุ๊บ โอ้ย กดคลิกขวาไม่ทัน แต่ก็โอเคครับ เพื่อนมาฆ่าไว้ต่อแทนได้ฮะ เยี่ยมอยู่ เยี่ยมอยู่ ตรงนั้นมีหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวจะน่าจะเข้าไป ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นก็ดีฮะ ไม่เห็นก็ดีครับ ลงไปละ โอ้ ไม่โดนฮะ ปุ้ง วิก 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 โอ้โห ช่างมาวิกมัน เอานี้ เอนด็อกแล้วกันฮะ เอนด็อก กลับมาที่เดิมครับเพื่อฮิวด้วย แล้วข้างหลังนี่น่าจะเข้าได้ นี่ โอเคครับ สบายสบายอย่างงี้ น่าจะได้ payload นี่ตะวิก ตะวิกเรียบร้อยตายไปซะ นะฮะ ได้ไปแล้ว payload ฮะ โอ้ กด ulti ไม่ทันครับ ว่าจะกด ulti แล้วก็ สร้างพายุฮะ ให้ฝั่งนู้นเดินไม่ได้ ปับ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 หนึ่งตัวครับ แคสซี่ แล้วก็ตะวิกวิ่งมาแล้ว แคสซี่ แคสซี่ ไม่โดด เรียบร้อย แป๊บหนึ่งครับ double kill เรียบร้อย ตรงนี้เต่ามาโค มาโคอะ มาโคอะ แม่ไม่โดนฮะ <laughs> โอเค น่าจะได้ payload ไปได้ง่ายๆนะครับ ฮึบ อ้าว เดินสวนกับ อ๋อ ตะวิก โอเค พอแล้ว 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 ไปฮะ บินกลับครับ มาป่วนฮะ ยิงให้ตกม้าพอ เรียบร้อย โอเคฮะ โอ้ย กลับมาที่เดิม นี่เราน่าจะขี่ไม้เท้าได้ไหม ไปซ้อนหลัง ฮึบ นี่ฮะ มายิงฟรีข้างหลังฮะ นี่
We are stronger together.
โอ้โอ โอ้โอ เรียบร้อย <laughs> เก็บไปได้ฮะ 4-0 เลยไหมครับ บินไปแคตตี้หนึ่งตัวอ้าวนี่ ปุ๊บ เรียบร้อย นั้นก็ไม่มีใครสนใจครับ ก็เข้าไปสิฮะอย่างนี้เรียบร้อยครับ
Good game.
<laughs> ไม่มีใครมาสนใจ payload ฮะ ก็จบเร็ว จบเร็วมากครับอ้าว ได้ Play of Match ด้วยฮะ ได้ Top Play ด้วยครับแม่ ได้ Top Play ได้ยังไงเนี่ย
The battle has begun.
ยิงก็ไม่โดด ได้ Top Play ได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> อ่ะ สองศพ แค่นั้นเอง <laughs> ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ได้ top play เลย <laughs> อ่ะโอเคครับ ก็จบไปได้แบบชิวๆครับ 4-0 นะฮะทำ damage ไปได้ 35,000 ครับ ถือว่ากลางๆนะ ไม่ใช่ว่าดีเลยนะฮะ ฆ่าไปได้ 21 ตัวครับ แคสซี่น่าจะเล่นดีกว่าผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยว ตรงนี้มันสั้นไปเนาะอาจจะยังไม่เห็นภาพอะไรมากมาย เดี๋ยวลองดูอีกสักแมตช์หนึ่งนะฮะ ครับมากันต่อครับกับเซต Blink Heal ครับในแมตช์ที่ 2 นะครับ ก็เมื่อกี้จบได้ชิลๆมากแต่มารอบนี้นะฮะ ฝั่งเราไม่มีfrontline เลยนะครับ มี support อยู่หนึ่งคนนะครับ ก็ ลองดู <laughs> ลองดูครับเป้าหมายหลักของเรานะครับ น่าจะเป็นตัวแทงซะมากกว่านะฮะ
Prepare for battle.
มี Evie ด้วยมี Enrock นะฮะ ก็ เป็น direct ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ออกเป็น Haven แล้วกันครับ ออกป้องกันตัวเองไปก่อนนะฮะ ลองดูครับว่าจะเกิดไม่เกิดครับ ฝั่งเรามี damage อยู่ 2 ฮะ flank 2 แล้วก็ support 1นะครับ support จะไปยืนไหนเนี่ย <laughs> อ่ะลองดูฮะ
Five, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin.
รอบนี้ผมกลายเป็นสีชมพูเฉยเลย ผมไม่มีผมสีชมพูนะฮะทำไมผมเป็นสีชมพูรู้สึก skin จะ bug หรือเปล่า <laughs> อ่ะ ไปฮะ ปั๊บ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 มีหญิงหนึ่งตัวฮะ ไม่มีคนหนึ่งครับ วิ่งผ่านหน้าไป ผมมาซ้อนยิงเข้าไปฮะ สองศพ ได้หรือเปล่าฮะ นี้ไม่มีคนเลยเหรอ มีคนไหม เอ็นด็อกครับ เอ็นด็อกครับ โอ้โหเต็มไปหมดเลย งานหยาบแล้วล่ะอ่ะ โอ้ <laughs> ไม่มีใครยืนกลางครับไม่มีใครยืนไหวมีแต่ตัว damage งานหยาบอย่างนี้ โอเคครับมากันในรอบที่2ครับ ไหวไหมเอ่ย ไม่มี tanker เลย นะฮะ ไปเอาหญิงแล้วกันครับ โอ้โหเต็มเลย อ่ะ ไปครับไปครับไปครับหนีได้ไหมอึ๊บอึ๊บอึ๊บ น่าจะรอดน่าจะรอด ไปนี่ก่อนแล้วกันครับฮิวตัวเอง อ่ะ ไม่โดน อึ๊บ น่าจะโดนตัวเองฮะ185ครับยิงโดน นั่นแหละฮะยิง สะเก็ดไฟโดนตัวเองไอ้ยิงสะเก็ดเวทโดนตัวเองฮะ ตรงนี้ก็3ตัวแล้ว เรียบร้อย <laughs> ไม่ไหวฮะตายอย่างนี้ แพ้ไปเรียบร้อยครับเต็มที่แล้วฮะ ไม่มี frontline ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะได้ top play ไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> ติด top play ได้ยังไงเนี่ยนะฮะแพ้ก็แพ้นะครับ อ่ะ2ตัวครับ ตรงนี้ไม่โดน วึบ น่าจะได้อีกตัวนึงนะแต่ติดโล่ไหมฮะน่า3ตัวโอเคครับ อ๋อฆ่าไปได้3ตัวในรอบแรกนะฮะถ้าจำไม่ผิด อ่ะก็เต็มที่แล้วครับทำ damage ไปได้ 44,000นะฮะก็กลางๆครับตะวิกนี่เขาจะโหดกว่านะ แต่ก็ นะครับ มา โชว์ loadout นะครับก็ไม่ได้มาดูไม่ได้มาโชว์พวก วิธีการชนะนะ <laughs> loadout blink นะครับทำงานได้ดีพอสมควรนะครับเท่าที่เล่นดูนะฮะก็ระยะการ blink ไป blink กลับนะครับมีระยะเวลา6วินะฮะในการ blink กลับก็ทำให้เรารอดตายไปได้ในบางจุดนะฮะที่เรากำลังหนีศัตรูอยู่นะครับอ่ะสำหรับ loadout นี้ครับใครสนใจนำไปใช้ก็ลองเอาไปใช้ดูฮะว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ครับอยากให้แก้ไขอะไรตรงไหนบ้างนะครับสำหรับ รีวิว Evie วันนี้นะฮะก็ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำออกมานะครับ เรื่อยๆนะฮะอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าผมอัดหลายคลิปแล้วบางทีมันไม่ได้คลิปที่ต้องการเนี่ยมันไม่ได้ในส่วนที่ต้องการนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะฮะบางทีช้าไปนิดนึงนะครับไหนจะตัดต่ออะไร render ออกมามันเสียเวลาพอสมควรนะครับอ่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ